สวัสดีครับชาวเน็ตครับ วันนี้ช่างอ้อน มีแขกพิเศษมาจากหมู่ 11 ครับ ไม่บอกชื่อหรอกครับ วันนี้มาแกก็จะมา ผมก็ถือโอกาสจะ ตัดผม คือแกจะแคะหูนะครับเนี่ย เครื่องมือแคะหูก็มีอยู่ทั้งหมด ดูนะครับ หนึ่งมีดคว้านหูนี่เป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะมีดคว้านหูนี่ก็ เขาเรียกโกนขนในหู สอง ดูนะครับสองอย่างหนึ่งมีดคว้านหู สองครีมคีบขี้หูครับนี่เป็นอย่างนี้นี่ครีมคีบขี้หู อุปกรณ์แคะหูนี่มีอยู่อย่างนี้ครับหนึ่งสองแล้วก็สามนี่ อันนี้เขาเรียกว่าพู่ปั่นหูครับนี่ พู่ปั่นหูนี่พู่ปั่นหูดูนะครับ พู่ปั่นแล้วก็สี่ เสียมไอ ชุดล้างตาเนี่ยไม้ปุ่มเนี่ยปุ่มล้างตา อันนี้คือเครื่องมือแคะหูนะครับ สี่แล้วห้าก็คือเสียมแซะขี้หูครับเนี่ย เหมือนไม้พายอ่ะครับเป็นรูปร่างเหมือนไม้พาย แล้วก็หก ช้อนควักขี้หูครับนี่ มีช้อนควักขี้หูเนี่ยมันจะมีเป็นวงกลมเป็นเบ้าๆนะครับเนี่ย ให้ชาวเน็ตได้ดูอย่างนี้นะครับเนี่ย มันเป็นช้อนควักเนี่ยครับช้อนควักขี้หู แล้วก็ เจ็ด ไม้สอยขี้หูเนี่ยมันเป็นเสียมบางๆแล้วก็มันจะมีตัว มีไม้แหนบอยู่ตรงปลายนี่เขาเรียกไม้แหนบนี่เขาเรียกว่าไม้แม่นขี้หู ชื่อจริงชื่อไม้แม่นขี้หู ทั้งหมดมีหนึ่ง มีดสอง ครีมสามพู่ปั่น สี่ แล้ว ไม้ล้างตาห้าเสียมแซะขี้หูหกช้อนควักขี้หูเจ็ดไม้แหนบแม่นหูครับ นี่ครับทีนี้ผมก็จะทำการ แคะให้ดูว่า เรื่องของการแคะหูนี่ นะครับ ให้พี่น้องชาวเน็ตได้รู้ว่าเอ๊ะทางอ้อนทำแต่อย่างอื่นทำไมไม่ทำแคะหูให้ดูบ้างว่างั้น ครับแล้วผมก็ขยับเก้าอี้มาใกล้ๆอย่างนี้ นั่งเก้าอี้อย่างนี้แล้วก็ วิธีจะดูขี้หูมันเป็นยังไงครับก็ทำอย่างนี้ครับขยับโคมไฟมาใกล้ๆอย่างนี้นี่ แล้วก็หมุนให้แน่น ครับนี่ หมุนให้แน่นเลยนะครับนี่ ครับ อันนี้อันที่9ครับนี่ที่9คือสำลีครับขาดไม่ได้สำลี แล้วก็แอลกอฮอล์นี่ครับตัวแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เครื่องมือทุกชนิด แล้วก็มี ไอไฮโดรเจนล้างหูอะไรครบหมดเลยครับอุปกรณ์เสริมเอาจับกล้องให้หน่อยถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ นี่วิธีจับหูก็คือเอานิ้วชี้นี่ ทางหูออกเอานิ้วมือนี่ ทางอย่างนี้นะครับนี่ เราก็ขยับโคมไฟนี่มาใกล้ๆอย่างนี้นี่ไม่ต้องดูในรูหูอย่างเดียวนะดูนะ ทำไมว่าเราจะเห็น อันดับแรกเราก็ใช้ผู้ปั่นหูก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าหูคนเราสกปรกเราก็ทำอย่างนี้ ปัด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 อย่างนี้ก่อนดูนะครับ ปัดให้ละเอียดยิบเลยเสร็จแล้วก็วาง แล้วก็เอามีดค้อนหูเนี่ยมีดเป็นมีดโกนนะครับผมทำเองเนี่ย คือจริงๆในร้านตัดผมก็จะมีขายแต่ตัวละ60 บาท เอาใกล้ๆเลยนะถ่ายให้เห็นใกล้ๆเลยให้เห็นตรงหมอนช้อน ควนขี้หูเนี่ยเขาจะเอาโคมไฟไปใกล้ๆอย่างนี้ นู่นนู่นเห็นไหมขี้หูเต็มเลยเห็นไหมฮะนะส่องไปในรูหูเห็นไหม นั่นทีนี้เราก็เอา มีดค้อนหูเนี่ย เจ็บไม่เจ็บเราทำมือเบาๆนะครับดู แย่เข้าไปแล้วเอามีดโกนเนี่ยโกนขนหูอย่างนี้ ดูนะครับเนี่ยมันจะไม่บาดเลยครับมันจะไปโกนขนในหู โกนแก๊กแก๊กแก๊กอย่างนี้แล้วก็วาง พอวางเสร็จก็เอาผู้มาปั่นขนในหูออก อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาช้อนควักขี้หูมา ดูนะครับอันนี้ช้อนควักขี้หูเนี่ยดูใกล้ๆเลยนะครับให้ดูใกล้ๆช้อนควักขี้หูเนี่ย เราก็เกาอย่างนี้ถ้าเจ็บไม่เจ็บให้สังเกตจากปากจากตาหางคิ้วถ้าเขาเจ็บเขาจะทำขยิกอย่างนี้เราก็วางมือเบาๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขยับโคมไฟส่องอย่างนี้ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ เราก็ช้อนควักอย่างนี้หูหนึ่งก็ใช้ไม่กี่นาทีแล้วแค่หูก็ สองข้างก็ทั้งตัดผม40แค่หู20ก็เป็น60ทำเล็บทั้งหมดทำทั้งทำเล็บแค่หูก็100 บาท100 บาทคิดกับเขาไปเลยเกาอย่างนี้เขาเรียกช้อนเกาขี้หู วิธีเจ็บไม่เจ็บให้สังเกตตรงนี้
แรก
มันจะขยิบตาถ้ามันเจ็บ เราก็มองดูอย่างนี้นี่ เกาให้มันหายคันครับ นี่เขาเรียกช้อนควักนะครับนี่แล้วก็เอามาเช็ดกับสำลีอย่างนี้ คือสำลีนี้มันสะอาดอยู่แล้วนี่ แล้วก็ ควักเราก็เช็ดออกอย่างนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละเอานี้ทับไว้ แล้วก็ทำอย่างนี้ช้อนควักส่องอย่างนั้นแหละครับ นี่ควักพอช้อนควักขี้หูเสร็จแล้วก็เอาวาง แล้วก็เอาเสียม เสียมแซะขี้หูเนี่ยตัวนี้เขาเรียกเสียมแซะ เราเอาไม้หนีบกระดาษมาทุบให้แบนแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้ลื่นเหนียวเลยครับไม่เจ็บนะครับเนี่ยลองแทงดูไม่เจ็บ แล้วเราก็ลองแซะอย่างนี้ วิธีแซะเราก็เตาะคางเข้ามาอย่างนี้ให้เห็นชัดๆเราก็แซะอย่างนี้ทำมือเบาๆแซะให้รอบหูเลยถ้ามีขี้หูมันก็จะออกมาเป็นแผ่น นี่แซะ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 เสียมแซะแบบนี้นะครับวิธีแซะข้างในนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าแซะนี่สมมุติว่ารูหูเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็แซะเข้าไปแล้วก็งัดขึ้น งัดขึ้นมันก็ไม่ทำให้เจ็บหรอก เพราะหูมันมีขอบอยู่เราก็งัดงัดอย่างนี้นี่ แซะอย่างนี้ พอเราแซะเสร็จ เราก็วางแล้วก็เอาช้อนควักขี้หูมา เกา ถ้าสมมุติว่ามันมีขี้หูนะครับสมมุติว่ามีขี้หูเราก็มีเสียมแหม่น เขาเรียกไม้แหม่นขี้หูนี่มันเป็นเหมือนไม้ขแหนบเห็นไหมครับนะ เขาเรียกตัวไม้แหม่น ที่เวลาเราไปแซะขี้หูสมมติผมขยายให้ศิษย์ดูสมมติอันนี้คือขี้หูนะครับ เวลาเราแซะไป เวลาเราแซะเราก็เอาเสียมแซะนี่อย่างนี้ ดูนะครับนี่ ผมถ่ายทอดให้ดูว่านี่คือขอบหูอันนี้คือขี้หู เวลาเราแซะเราก็แซะอย่างนี้ดูให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่แซะงัดอย่างนี้ มันจะไม่เจ็บครับถ้าเจ็บให้สังเกตตรงนี้ ดู พอเราแซะขึ้นอย่างนี้แล้ว พอขี้หูมันออกแล้วอันนี้คือขยายให้ดูนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ สอยเข้าไปในตัวที่เราแซะ พอเราแซะเราก็บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้ขี้หูมันก็จะม้วนตัวออกมาอย่างนี้ครับเนี่ย นี่ครับขี้หูก็ออกมาแล้วเราก็ทิ้งไป ทีนี้เราก็ ทำให้หูหายเจ็บเราก็ทำอย่างนี้ เอาเสียมแซะหมุนหมุนกับสำลี แล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ มันจะไม่เจ็บเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ หมุนให้มันหายคันดูนะครับนั่น หมุนข้างในหูนู่นนี่เราเจ็บไม่เจ็บให้สังเกตสายตาเขาแล้วก็สังเกตปากเขาทำให้มือเบาที่สุดอย่างนี้ แล้วพอเราเช็ดเสร็จเราก็ต้องมาใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแบบนี้ ดูนะครับ ตัวนี้คือแอลกอฮอล์ไม่ทำร้ายร่างกาย เช็ดกับสำลีอย่างนี้ นี่ เช็ดอย่างนี้ แล้วก็เอาไปทำความสะอาดในหู ทำความสะอาดอย่างนี้ครับนี่ดูส่องไปใกล้ๆเลยครับ หมุนหมุนหมุนฆ่าเชื้อเนี่ยทำอย่างนี้มันจะไม่เจ็บนะสังเกตอย่างที่ผมบอก มันจะทำให้เราเนี่ยฆ่าเชื้อแล้วก็แย่เข้าไปลึกๆลึกๆแล้วก็ทำมืออย่างนี้ แล้วถามว่ามันเจ็บตรงไหนมันก็ไม่เจ็บนะครับถ้าเจ็บเขาก็อันนี้ก็ลูดทิ้งไปเลยอย่างนี้นี่ พอฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็ลูดทิ้งไปเลยแล้วก็เอาอันใหม่มา สำลีไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ถ้าเราเสียดายสำลีเราจะทำหูไม่สะอาด เนี่ยทำอย่างนี้แล้วก็เช็ดให้แห้งเลยทีนี้ เช็ดข้างในแล้วก็เอามือทำอย่างนี้แหละเนี่ย มันจะทำให้หูเนี่ยหายคันเลยเห็นไหมครับไม้มันอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ลองแหย่เข้าไปลึกๆแหย่เข้าไปลึกๆแหย่เข้าไปลึกๆนี่ครับ แล้วเราก็ เอาสำลีตัวใหญ่หน่อยทีนี้ ให้มันแน่นกับหูเลยอย่างนี้ไม่ต้องไปเสียดายสำลีนะครับ นี่เราดูทำให้ดูปุ๊บ ตัวนี้มันเป็นไม้แหนบเวลาเราแหม่นเข้าไปแล้วมันก็จะหมุนอย่างนี้นี่ หมุนแล้วมันก็แน่นพอมันแน่นแล้วก็อัดให้มันแน่นเลยทีนี้มันก็ไม่เจ็บเห็นไหมครับแล้วก็แทงเข้าไปลึกๆหน่อย นี่ถ้าอยากดูเขาเจ็บเราก็แทงเข้าไปอีกแล้วก็ดูตรงตาเนี่ย ถ้าเขาไม่เจ็บแล้วก็ยันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก หมุนให้แน่นเลยนั่นเห็นเขาเจ็บแล้วเขาจะบอกเราก็เอาเสร็จเลยทีนี้แล้วก็ทำงี้นะครับ วิธีทำเอาตัวนี้มาหมุน ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ หมุนแล้วก็เอาคาไว้ คาไว้เสร็จแล้วก็มีเทคนิคของช่างอันนี้เขาเรียกว่าเสร็จแล้วดูนะครับ เนี่ยมันจะดังดังอย่างนี้ ดูนะ แล้วก็แตะ แตะมันจะทำให้รู้ว่าแขกนี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็หมุน นั่นพอเขาเจ็บเขาจะหลับตาแล้วก็ดึงอันนี้ออกปุ๊บ แล้วก็กดไว้แล้วก็เคาะเล็บ อันนี้คือหลักการแคะหูครับแล้วก็นวดหูนิดหน่อยที่เราทำให้เขาเนี่ย ครับเสร็จแล้วครับปิดเลยครับสวัสดีครับถ่ายหน้าช่างอ้อนนิดนึงครับอันนี้คือวิธีแคะหูครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ